นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเก็บเกี่ยวในเรื่องราวของความสุขนะคะแล้วก็วิธีการสร้างความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่วันนี้ได้มาเอาความรู้แล้วก็ได้มาท่องเที่ยวด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
หนึ่งมีเพิ่มมีสร้างรายได้กับตัวเองสองลดรายจ่าย แล้วก็มีเพื่อนฝูงเพิ่มขึ้น
เพราะว่าทุกกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันหมดเลย เพราะถ้าใครมา มาระหว่างที่เราเริ่มกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีเริ่มมีการบรรยายไปแล้วเนี่ย นะ เขาจะไม่เข้าใจเลย เขาจะไม่รู้เหตุผลเลยว่าทำไมต้องมานั่ง ทำไมต้องตบมือนะครับทำไมต้องตะโกนทำไมต้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเขาจะดูเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่พวกนี้มันนั่งบ้าบอกัน เพราะเขาไม่ได้เริ่มต้นนั่งตั้งแต่เริ่มต้น ทักทาย โอเคโอเคอ่ะ อ่า ตบมือให้หน่อยครับ อย่าลืมนะนี่คือคุณเป็น business owner คุณเป็นเจ้าของจริงไหมวันที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วคุณมีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยเดือนละสองล้านเดือนละสามล้านห้าล้านสิบล้านถึงวันนั้นแล้วเนี่ยคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคุณอยากจะเป็นลูกจ้าง ไหนใครจะลงมือทำยกมือเลย หน้าที่ของพวกเราก็คือการให้คำตอบ ให้ข้อเท็จจริงจริงไหมครับว่าวันนี้สิบสามปีแล้วเรากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง